สวัสดีค่ะไม้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะไม้ก็จะมารีวิวหนังสือเรื่องรจเลขกัมมันต์ค่ะ ก็รจเลขกัมมันต์นะคะ ก็เป็นนิยายของนักเขียนไทยอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวหนังสือของนักเขียนไทยกันอีกแล้วเนาะอ่ะมารู้จักกับรจเลขกัมมันต์กันเลยดีกว่า ผู้แต่งก็คือคุณกิติศักดิ์คงคานั่นเองนะคะ ซึ่งรจเลขกัมมันต์เนี่ยก็อยู่ในซีรีส์เดียวกับกาสะอังคาดแล้วก็โอปะปติกะอัมพางนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเล่มที่สามได้ไหมจากสำนักพิมพ์หนึ่งสามสามห้าเจ็ดอีกเช่นเคยนะคะ และแน่นอนว่าแนวสืบสวนสอบสวนแน่นอนค่ะ ส่วนรูปเล่มนั้นนี่มาดูหน้าปกกันก่อนเลย หน้าปกก็จะแบบว่าเป็นรูปตาราง หรือก็คือห้องขังนะอ่ะถ้าแบบในในนี้อาจจะมองไม่ชัดแต่ว่าข้างหลังอ่ะมันจะที่อยู่หลังตารางอ่ะมันจะมีเป็นรูปสัญลักษณ์ประหลาดๆอยู่นะคะ ซึ่งรจเลขกัมมันต์เนี่ยมีจำนวนหน้าทั้งหมดสองร้อยห้าสิบเจ็ดหน้านะคะ ซึ่งก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะก็นี่ประมาณนี้ แล้วการบรรยายก็เหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็นการบรรยายในมุมมองของบุคคลที่สามเหมือนเดิมเนาะอ่ะมาดูเรื่องย่อของรจเลขกัมมันต์กัน เรื่องย่อของรจเลขกัมมันต์นะคะ จะเป็นเรื่องราวของสารวัตรเดเมียนค่ะอ่ะถ้าใครเคยอ่านกาสะอังคาดก็อันนั้นจะเป็นเรื่องราวของนักสืบซินแคลร์หรือถ้าใครอ่านโอปปติกะอัมพางมา อันนั้นก็จะเป็นเรื่องราวของอาศินะคะ ซึ่งสารวัตรเดเมียนกับนักสืบซินแคลร์เขาเป็นพี่น้องฝาแฝดกันนะคะ ส่วนอาศิก็จะเป็นผู้ช่วยนักสืบซินแคลร์อีกทีนึงเนาะสารวัตรเดเมียนเนี่ยเขาได้รับหน้าที่ให้สืบคดีคดีหนึ่งค่ะ ซึ่งคดีนั้นเกิดขึ้นในเรือนจำสารวัตรเดเมียนก็เลยจะต้องปลอมตัวเข้าไปเป็นนักโทษเพื่อไปสืบคดีในเรือนจำนะคะ แล้วคดีนั้นอ่ะมันไม่ใช่คดีธรรมดาทุกคนแต่มันเป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง ที่ภายในเรือนจำเนี่ยมีกล้องวงจรปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และภายในเรือนจำอ่ะมีการเปิดไฟไว้ตลอดด้วย แถมในโรงนอนก็มีการลงกลอนทุกครั้ง หลังจากที่นักโทษเข้าไปในโรงนอนกันเรียบร้อยแล้ว มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเกิดคดีฆาตกรรมต่อเนื่องเกิดขึ้น แต่มันก็เกิดขึ้นค่ะ ภายในเรือนจำแห่งนั้นนะคะ โดยที่สารวัตรเดเมียนมีเบาะแสเพียงแค่ภาพปริศนาที่ฆาตกรทิ้งไว้ และสิ่งที่เป็นเหมือน dying message ที่ป้ายเลือดไว้ตรงคำว่าไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งและนั่นก็จะเป็นเรื่องราวย่อๆของเรื่องรจเลขกัมมันต์นะคะ มาดูความรู้สึกหลังจากที่ไม้ได้อ่านรจเลขกัมมันต์กัน จะบอกว่า step การอ่านของไม้สำหรับซีรีส์เนี้ยไม้จะอ่านเป็นกาสะอังคาดแล้วก็โอปปติกะอัมพางใช่ไหมแล้วคือไม้อ่านโอปปติกะอัมพางมาก่อนที่จะมาอ่านรจเลขกัมมันต์จะบอกว่ารู้สึกว่าคุณกิตติศักดิ์คงคาเป็นคนที่แบบเขียนเก่งมากเลยอะเพราะว่าเรื่องนี้ไม้มีความรู้สึกว่าคดีเข้มมากเข้มแบบเข้มจัดเลยเนื้อหาแบบจัดจ้านสุด ถ้าในโอปปติกะอัมพางอ่ะไม้จะมีความรู้สึกว่าคดีมันไม่ค่อยเท่าไหร่ มันดูเฉยๆไม่ค่อยเข้มข้นมาก ส่วนกาสะอังคาดอันนั้นก็สนุกแต่รจเลขกัมมันต์ไม้จะบอกว่าสนุกกว่า เพราะว่ามันมีทั้งความยากแล้วก็ ความกดดันความเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างจะเยอะรจเลขกัมมันต์ในความรู้สึกของไม้มันมีข้อดีอยู่หนึ่งอย่างก็คืออันนี้ไม้ไม่แน่ใจว่าคุณกิติศักดิ์คงคาเขาได้รับ feedback หรือเปล่านะคะไม้มีความรู้สึกว่าภาษาสวยของเขาอะมันยังคงความภาษาสวยอยู่นะแต่ว่ามันน้อยลงไม้ก็เลยมีความรู้สึกว่าเรื่องนี้ไม้อ่านค่อนข้างจะคล่องกว่าสองเรื่องแรกที่อ่านเพราะว่าอันนั้นมันแบบเขามีการใช้คำที่แบบมันฮารุฮารามากเลยอะอ่านแล้วไม้สะดุดนะคะแต่อันเนี้ยมีแต่ไม่เยอะและต่อให้มีก็เป็นภาษาที่แบบไม่ได้เข้าใจยากก็คือสามารถอ่านผ่านผ่านได้แบบลื่นไหลมากสำหรับคดีเนี้ยที่ไม้บอกว่ามันยากอะเป็นเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าปริศนาของเรื่องค่ะนี่ถ้าจะเห็นลางๆนะมันจะเป็นรูปแบบอักขระแปลกๆซึ่งมันจะมีการไขไขปริศนารูปพวกนี้ว่ามันคืออะไรซึ่งขั้นตอนการไขปริศนาคือตรงนั้นเป็นอะไรที่แบบว่าเข้มอะยากมากเลยอะคือไม้อ่านแล้วแบบ <laughs> อ่านไปก็แบบหัวแบงค์ไปแล้วแบบอะไรวะเนี่ยนะแต่ในความอะไรวะเนี่ยเราก็ยังตามทันเพราะว่าเหมือนเดิมเขายังมีเป็นชาร์ตทุกๆบทจะมีชาร์ตสรุปให้ว่าเกิดอะไรขึ้นในบทนั้นๆเพื่อให้เราตามทันนะคะแล้วก็จะมีการอธิบายว่าไอ้พวกรูปประหลาดพวกนี้มันคืออะไรเราก็จะอ่านตามทันได้แบบไม่ยากเข้าใจได้ไม่ยากซึ่งตรงเนี้ยเป็นอะไรที่ดีมากเลยและความสนุกมันอยู่ตรงนี้แหละเชื่อเถอะเป็นกันทุกคนถ้าอ่านอ่ะจะไขปริศนาอีรูปภาพพวกนี้ไปพร้อมๆกันกับตัวสารวัตรเดเมียนเนี่ยแหละแล้วก็เรื่องนี้มีเสน่ห์อีกหนึ่งอย่างก็คือว่าเรื่องราวทั้งหมดอ่ะมันเกิดขึ้นในในเรือนจำเนาะก็จะมีส่วนที่แบบสะท้อนให้เห็นถึงชีวิตในเรือนจำความรู้สึกของคนที่อยู่ในเรือนจำคนที่ได้รับอิสรภาพเมื่อออกจากเรือนจำอะไรแบบนี้ด้วยซึ่งอันนี้ไม้ไม่เคยดูหนังที่มันเกี่ยวกับนักโทษในเรือนจำอะไรแบบนี้มาก่อนนะคะซึ่งไม้ตอบไม่ได้นะว่ามันเหมือนจริงไหมอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้แล้วนอกจากมีการสะท้อนเรื่องชีวิตในเรือนจำแล้วก็จะมีการสะท้อนเรื่องการเมืองนิดๆอ่ะอันนี้บอกนิดนึงว่ามีเรื่องการเมืองมาเกี่ยวข้องนิดนึงแต่ว่าไม่เยอะมากนะคะแล้วก็อันเนี้ยเขาเอาไปผูกเรื่องเหตุการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นจริงในบ้านเราด้วยมีการอิงเรื่องจริงนิดนึงเนาะสำหรับเรื่องเนี้ยเนื้อหาทางคดีเข้มมากๆแต่ว่าส่วนตัวไม้เดาฆาตกรถูกนะคะ <laughs> อุ๊ยไปเวขิงซะละแต่แต่ถ้าอ่านดีๆไหมว่าพอจะเดาได้อยู่มันเข้มแต่แต่ว่าถ้าคนจับสังเกตนิดนึงอ่ะจะรู้ว่าใครคือฆาตกรนะคะรจเลขกัมมันต์สำหรับไม้ถือว่าเป็นเรื่องที่ชอบที่สุดในสามเล่มนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกคดีมันเข้มมากเลยอ่ะแล้วก็จบแบบจบแบบไม้โอเคกับการที่มันจบแบบนี้ด้วยจะมีส่วนที่แบบเอ๊ะอยู่บ้างนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้เอ๊ะขนาดนั้นและสำหรับเรื่องนี้แน่นอนฉันอวยขนาดนี้ไม้จะให้อยู่ที่สี่สิบห้าดาวค่ะสำหรับเรื่องรจเลขกัมมันต์นะก็คือสนุกมากส่วนตัวไม้ชอบมากที่ชอบขนาดนี้อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นสืบสวนสอบสวนของนักเขียนไทยด้วยแหละคืออันนี้ไม้ยังไม่เคยอ่านผลงานของท่านอื่นนะคะแต่เคยอ่านสืบสวนสอบสวนของแบบญี่ปุ่นหรืออะไรแบบนี้มาบ้างก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบเรื่องนี้สามารถเทียบชั้นได้เลยกับ นิยายสืบสวนสอบสวนต่างประเทศอะไรแบบเนี้ยคือเผลอๆอ่ะอันนี้นิยายสืบสวนบางเรื่องของญี่ปุ่นไหมยังชอบน้อยกว่าเรื่องนี้เลยนะอันเนี้ยสนุกมากสนุกมากจริงแต่ว่าถ้าถามว่าถ้าคนที่ไม่ชอบเนื้อหาแบบเข้มเข้มเข้มจัดอะอาจจะไม่ชอบนะเพราะว่ามันค่อนข้างตึงแล้วก็เครียดอยู่ประมาณนึงเลยนะคะแต่ถ้าคนที่แบบชอบแนวแบบสืบสวนจ๋าๆน่าจะชอบสำหรับรจเลขกัมมันต์นะก็จบการรีวิวรจเลขกัมมันต์ประมาณนี้นะคะใครที่ชอบแล้วก็อยากไปหาซื้ออ่านตามนะคะรจเลขกัมมันต์ก็มีราคาอยู่ที่ราคาเล่มละสามร้อยบาทตามหลังปกเนาะนะถ้าใครอยากจะลองหาซื้อมาอ่านก็ลองหาตามร้านค้าต่างๆน่าจะได้ส่วนลดที่ดีกว่านี้ราคาที่ดีกว่านี้นะคะสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ของไม้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ไม้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไม้ก็ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ